สวัสดีค่ะวันนี้พามาเที่ยวที่สุนีย์แกรนด์นะคะ ซึ่งมีกิจกรรมเทศกาลครอบครัวหรรษานะคะ วัยเก๋าเฮามาม่วนปี ห้า ตอนอโลฮาปาร์ตี้นะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นการแข่งขันประเภทเพลงลูกกรุงนะคะ เป็นรอบชิงชนะเลิศ โดยผู้แข่งขัน สิบหก ท่าน ซึ่งคุณสมบัติของผู้แข่งขันนั้นนะคะ ต้องเป็นวัยเก๋าจริงๆนะคะ ก็คืออายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป วันนี้พี่ชายนะคะมาแข่งขันที่สุนีย์แกรนด์ร่วมกับรายการด้วยเข้ารอบชิงชนะเลิศนะคะ ก็รอฟังประกาศผลอยู่นะคะ
ชนะเลิศ จากการแข่งขันคว้าไมค์วัยเก๋าปีห้า ประเภทเพลงไทยลูกกรุง ได้แก่หมายเลข หมายเลข หมายเลขอะไรคะ หมายเลข สมใจกองเชียร์ค่ะหมายเลขหนึ่งค่ะ กรุงนี่คือโฉมหน้าของผู้ที่รับรางวัลทั้งสี่ท่านบนเวทีนะคะ เดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะให้ท่านประธานได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยประธาน
ผลการแข่งขันนะคะ พี่ชายก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะที่หนึ่ง ของประเภทลูกกรุงชายนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็มีกำลังใจมีความสุขนะคะ พร้อมกับครอบครัวก็ได้มาร่วมเชียร์ให้กำลังใจนะคะสำหรับกองเชียร์นั้นไม่ได้รับรางวัลใดๆนะคะ ก็ถือว่าเรามาได้ร่วมสนุกกันในกับกิจกรรมวัยเก๋าเฮามาม่วนปี ห้า ตอนอโลฮาปาร์ตี้นะคะ ซึ่งมีมาได้ ห้า ปีแล้วนะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีสำหรับผู้สูงวัยที่ได้มีโอกาสได้มาสนุกสนานผ่อนคลาย แล้วก็ครอบครัวมีโอกาสได้สนับสนุนกิจกรรมดีๆให้กับผู้สูงวัยในครั้งนี้ด้วยนะคะ